ประเด็นร้อนแรงที่คนกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ ตำรวจไซเบอร์แจ้งข้อหาไข่เน่าแฟนหนมสัปดาห์หน้า แม้เจ้าตัวบอกไปในฐานะพยาน
ช่วงพีคๆเนี่ยเดือนที่สองหรือเดือนที่สาม
เดือนที่สองค่ะพีคตั้งแต่เดือนที่สองมาเลย
ยาวมาถึงตอนนี้
ใช่ค่ะ
จากหมื่นห้ากลายเป็นเท่าไหร่
เป็นหลักแสนค่ะ
หลักแสน
ใช่
หลักแสนนี่หนึ่งหรือสองหรือสามหรือสี่ มันสามารถพูดได้ไหม
<laughs> พี่มันมันจะแตะล้านแล้วอ่ะ
เฮียโอ้โห โหสัตว์คนคนตามเท่าไหร่
คนตามตอนนี้เจ็ดพันค่ะใน Onlyfans
เจ็ดพันสามารถสร้างเงินได้เฉียดล้านไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงนะใครที่แบบว่าดูถูกอาชีพอะไรอย่างงี้นะมึงต้องแบบว่าพี่
ชวนให้เด็กและเยาวชนเนี่ย ไปในทางที่ผิด ซึ่งมันมีความผิดในตัวของมันอยู่แล้ว
กรณีกองบัญชาตำรวจไซเบอร์ออกหมายเรียกให้ยูสเซอร์ของกลุ่มที่ทำคลิปโป๊เปลือยในเว็บไซต์ Onlyfans ที่ใช้ชื่อว่าไข่เน่ามาสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนสองครั้ง จากกรณีมีการผลิตและเผยแพร่คลิปที่ทำร่วมกับแฟนลงในเว็บดังกล่าว มีผู้คนเข้าไปติดตามและจ่ายเงินสมาชิกเป็นจำนวนมากนั้น
ห่วย ไม่มีปัญญาจ่ายเงินเข้ามาดูก็หุบปากไม่ต้องพูด
ความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง หรือตำรวจไซเบอร์เปิดเผยว่าล่าสุดชุดสืบสวนสอบสวน สรุปรวบรวมคำให้การของน้องไข่เน่าและพยานหลักฐานที่ตำรวจไซเบอร์สามารถรวบรวมได้พบว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ข้อหานำสื่อลามกที่ประชาชนเข้าถึงได้ และประมวลกฎหมายอาญาข้อหาร่วมกันผลิตสื่อลามกอนาจารและกระทำการขายหน้าต่อทานกำนัล ซึ่งโทษสูงสุดมีตั้งแต่จำคุกและปรับ โดยพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกน้องไข่เน่าและแฟนหนุ่มมารับทราบข้อกล่าวหาในสัปดาห์หน้าที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ส่วนกรณีเจ้าตัวออกมาทวิตข้อความลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าตำรวจไซเบอร์เรียกไปสอบปากคำในฐานะพยานเท่านั้น เรื่องดังกล่าวชี้แจงว่าผู้ที่เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยานหรือส่วนใดก็ตาม หากพบว่ามีการกระทำความผิดที่เข้าข่ายที่สามารถดำเนินคดีได้ ก็จำเป็นต้องแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนและดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ซึ่งข้อหาดังกล่าวเจ้าตัวก็สามารถชี้แจงตามขั้นตอนในชั้นศาลได้ตามสิทธิ์ที่มีอยู่นอกจากนี้ตำรวจไซเบอร์ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคลิปของ YouTube บ้านกูเองในรายการเรื่องบนเตียงระเบียงก็นับ ซึ่งน้องไข่เน่าได้ไปให้สัมภาษณ์กับยูทูบเบอร์รายหนึ่ง ขณะนี้อยู่ในระหว่างการให้ฝ่ายกฎหมายของตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบว่าจะเข้าข่ายความผิดในข้อหาใดบ้าง ออกมาแล้วอยากให้ยูทูบเบอร์คนดังกล่าวเข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในเดือนนี้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องวัตถุประสงค์ในการทำคลิปดังกล่าว รวมถึงเนื้อหาที่ตัดต่อเผยแพร่ออกทางช่องของตนเอง เบื้องต้นอาจเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาข้อหายุยงส่งเสริมให้กระทำอนาจารให้กระทำความผิด และจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.พิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดอื่นๆอีกหรือไม่